สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Crypto Rock นะครับ แหมเห็นอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ต้องบอกเลยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา ขี่เสือจับตั๊กแตนนะครับพา Tiger Rock ของผมมาด้วยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นตั๊กแตนตัวแรกเลยนะ ที่ผมเข้ามาเจอนะครับ เข้ามาหินที่2ครับเพื่อนๆนะ โอกาสในการเจอตั๊กแตนของเราคือ 10% นะครับ มีการสุ่มในทุกๆ map เลยนะครับ ถือว่าเป็นตัวแรกของผมเลย เอ๊ะ จะจับได้ไหมนะเพื่อนๆนะ จะจับได้ไหม ตอนนี้ฟาร์มตั๊กแตนมาใหม่แล้วนะครับ แบ่งออกเป็น 2 แบบด้วยกันนะครับ ฟาร์มแบบธรรมดาไม่มีตัวคูณนะครับ กับฟาร์มที่แบบเสีย คัพในการซื้อนะ อยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่ 75 คัพนะครับ ไปสามารถหาซื้อที่ช็อปได้เลย ตอนนี้นะผมเวลาที่ผมกำลังอัดคลิปนี้อยู่ยังเหลืออยู่อีกประมาณ 50 กว่าฟาร์มนะครับ ให้เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปซื้อได้ ส่วนสำหรับตัวผมเองทำไมไม่ซื้อนะครับ เนื่องจากว่าการที่เรามีฟาร์มนี้นะครับ ด้วยสไตล์การเล่นของ Crypto Rock เองแล้วเนี่ย คือจะต้องเป็น Active User นิดนึง Active Player นิดนึงนะครับ <laughs> ส่วนตัวแล้วเป็นสาย สเต็มฮะ staking เนาะstake เอาไว้NFT Locky Aussie ผมจะต้องมาจับตั๊กแตนบอกเลยว่าฟาร์มผมน่าจะว่างไปอีกนานเลยนะ เพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจว่า เอาไว้ก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่า โรงงานที่เพิ่งซื้อมาโรงงานผมมีโรงงาน2โรงงานนะ โรงงานหินกับโรงงานไม้นะครับ ก็ยังบอกว่าตอนเนี้ยโรงงานยังร้างอยู่เลยนะเพื่อนๆนะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะมาล้างโรงงานฟาร์มตั๊กแตนอีก ผมว่าเดี๋ยวผมขอพักก่อนสักครู่หนึ่งนะครับ <laughs> ณวันนี้เปิดขายนะเพื่อนๆนะยังเหลืออยู่อีก 50 กว่าโรงจากทั้งหมด 160 ฟาร์มขออนุญาตนะจะไม่ใช้คำว่าฟาร์มต้องใช้คำว่าฟาร์มนะครับ มาลุ้นกันนะเพื่อนๆนะตั๊กแตนตัวแรกของ Crypto Rock ผมก็ไม่เคยจับเหมือนกัน แล้วเมื่อวานนี้คุณเนนินมีไลฟ์สัญจร เอ๊ะ ไม่สัญจรสินะไลฟ์อยู่ที่ออฟฟิศนะครับ ช่วงนี้ Crypto Rock อาจจะแบบว่าอันนี้นิดนึงนะครับ นะครับ ไม่ค่อยได้อัดคลิปเพื่อนๆนะฮะก็เรียกว่าอาจจะมีแต่อะไรล่ะเขินๆอ่ะเขินๆอยู่บ้างเนาะเขินปุ๊บเราก็ตบกองปั๊บอะไรอย่างนี้นะ มาครับ เราจะจับตั๊กแตนตัวแรกกันนะครับ จับได้ไหมอ่ะเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้หน่อยฮะนะครับ คลิปมันจะได้จบไวๆนะเพื่อนๆนะฮะ <laughs> ตบกองตลอด โอเคอ้าวหายไปไหนฮะ น้อง grasshopper ของเรามาครับ มานี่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  จะโดนตั๊กแตนดีดไหมฮะ จับยังไงอ่ะอุ้ย เขาให้เราเลือกฮะ ซ้ายหรือขวา 10% ทั้งคู่ โอกาส1ใน 10 มันยากเหลือเกินนะเพื่อนนะ นั่นไง โดนดีดด้วย <laughs> โอเคครับเพื่อนๆอ่ะจับไม่ได้นะเดี๋ยววันนี้ยังไงต้องจับให้ได้นะครับเดี๋ยว รอดูถัดไปผมจะจับได้ไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ มาครับเพื่อนๆภาพตัดมาที่ตัวที่2นะครับแหม หินที่3ก็เจอตัวที่2เลยนะ มาครับ ป้าบ โอ้โห 10% ทั้งคู่เลย มันต้องได้สักตัวสิ อ้าวยังไงฮะอ๋อผมกดผิดเหรอ <laughs> โอเค เอาใหม่ กดไม่โดนช่องนะเพื่อนนะ กดตรงตัวกดตรงตัวเลยปึ๊บ โอ้โหมิสอีกแล้วฮะ ตัวที่2ก็ยังพลาดนะเพื่อนนะ มา ดูกันต่อไปฮะตัวที่3ฮะ ภาพตัดมาที่ตัวที่3ครับเพื่อนๆนะ ต้องบอกตรงๆเลยว่าตอนนี้หัวเริ่มจะร้อนหน่อยๆฮะ นะครับ <laughs> อันนี้คือการไม่ได้ add buff อะไรเลยนะเพื่อนๆนะมันจะมีของเรียกว่าให้พวกเราได้ใช้นะครับ อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะไปอธิบายทีหลังนะเพื่อนๆนะอ่ะมาเราจับมือเปล่ากันก่อนนะครับจับกันแบบ ไม่มี option ช่วยนะ 15% ไปครับ โอ้โห โดนตีกลับตายสนิทตึก ภาพตัดอีกแล้วเพื่อนๆ <laughs> โอเคเจอกันที่ตัวที่4ฮะโอเคครับ ภาพตัดมาตัวที่4นะเพื่อนๆนะ ต้องบอกตรงๆว่า Crypto Rock นี่ไม่มีดวงกับเขาเลยนะครับ เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างแชร์กันเข้ามาได้นะครับว่าตัวแรกก็ได้เลยนะครับหรือว่าต้องจับกี่ตัวครับนะฮะตอนนี้ตัวที่4แล้วนะเพื่อนๆนะ มาครับโอ้เพื่อนๆตายต่อหน้าต่อตาผมเลย อ๋อยัง นะ อ่ะมาจะหนีไปไหนนะครับ มันต้องได้สักตัวสิครับ โอ้โหเพื่อนๆ แม่ อ้าวทายกันฮะ Crypto Rock จะจับกันได้นะตัวที่เท่าไหร่นะครับขอตัดภาพไปก่อนฮะ ภาพตัดมาที่ตัวที่5ครับเพื่อนๆฮะ <laughs> ผมมีความรู้สึกลึกๆนะเพื่อนนะ รู้สึกเหมือนคืนนี้จะไม่ได้นอนนะครับ แหมถ้าผมจับไม่ได้สักตัวนี้ผมน่าจะนอนไม่หลับนะ มาลองกันดูครับตัวที่5ของผมนะ นะครับ แหม 10% ด้วยอ่ะลองฮะ โอ้โห อ่ะตัดกันต่อไปที่ตัวที่6ครับเพื่อนๆฮะ <laughs> นะครับ โอเคครับ ตัวที่ 6 มาอย่างรวดเร็วนะครับ มาต่อครับเพื่อนๆฮะตัวที่ 6 นะ แหมไม่ได้ add buff มาด้วยนะครับจะมาดูกันว่าเราจะต้องจับทั้งหมดกี่ตัว แบบสายฟรีนี่แหละไม่เติมนะมาครับตัวที่ 6 ฮะ อุ้ย 20% มันต้องได้อะเพื่อนๆบอกตรงๆ1 ใน 5 ต้องมา ผมแล้วไม่มีคำจะบรรยายจริงๆนะ <laughs> อ่ะเพื่อนๆครับ ตัวที่ 7 ช่วย Crypto Rock ลุ้นต่อไปนะ 20% ยังไม่ได้นะ 15% ก็ไม่ได้นะฮะอ่ะจะไปจบที่ตัวที่ไหนฮะโอเคตัวที่ 6 ผ่านไปนะต่อไปรอดูตัวที่ 7 ครับ ในที่สุดตัวที่ 7 ก็มาครับเพื่อนๆนะฮะ แม่ มาครับตัวที่ 7 ฮะ โอ้โห 10% ด้วย ต้องบอกว่า 20% ยังจับไม่ได้เลยนะครับแล้ว 10% นี่ผมจะรอดไหมฮะ โอ้โห นะครับขอบคุณมากฮะ อ่ะเจอกันต่อครับที่ตัวที่ 8 ฮะนะครับ มาครับเพื่อนๆตัวที่ 8 เขาว่ากันว่าตัวที่ 8 เลข 8 นี่เป็นเลขมงคลนะฮะอ่ะ มาดูครับจะมงคลกับ Crypto Rock จริงไหมนะ จึ๊ก อุ๊ยก็ต้องเอา 15% สินะ นะฮะ ไปครับ อุ้ย อุ้ย อุ้ยยังไงฮะก๊อตช่าฮะโอ้โห แหมในที่สุดครับ Crypto Rock ก็ทำได้ครับเพื่อนๆ โอ้โหเสียงกรี๊ดสนั่นหวั่นไหวนะครับตัวที่ 8 พอดีนะครับอ่ะได้ทีเราก็จะพาเพื่อนๆไปลงฟาร์มฮะนะครับเราได้ตั๊กแตนยงโย่มาแล้วนะครับ ไหนอะ ดูที่ไหนเอ่ย อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวออกกันไปก่อนนะครับ โอ้เล่นไปทั้งหมด22หินเพื่อนๆเจอไป8ตัวอันนี้เล่นแบบไวๆนะเล่นแบบไวๆแบบว่ารีบเดินรีบหาแบบว่า ไม่สนอะไรแล้วนะครับสนแต่ตั๊กแตนอย่างเดียวเลยนะฮะจ้องหาแต่ตั๊กแตนนะครับอ่ะเคลมให้เรียบร้อยนะครับ โอ้นี่ไงนี่ไงตั๊กแตนผมมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับ grasshopper เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปลงฟาร์มฮะนะครับ ฟาร์มสายฟรีนี่แหละนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังว่า buff แต่ละอันเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะครับโอ้มีซื้อแบบแพ็กเกจรวมด้วยนะลดราคาพิเศษนะครับอ่ะ ก่อนอื่นเราไปลงฟาร์มกันก่อนนี่ผมลงเรียบร้อยแล้วผมเรียกว่าเอาฟาร์มมาเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับลงไปเลยฮะเพื่อนๆฮะ1ตัวนะครับ อ่ะนะครับดีกว่าไม่มีฮะ <laughs> โอเคตอนนี้มีเพื่อนๆลงไปแล้ว42 grasshopper Crypto Rock จะเพิ่มเข้าไปอีก1ตัวนะครับ ไปครับ one grasshopper อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า return เป็นยังไงนะครับ โอ้นึกว่าวันนี้คลิปจะไม่จบนะเพื่อนนะเอาจริงๆนี่จากใจเลยนะ มันเหลืออีก8หินไงแล้วผมคิดว่าผมจะไม่เล่นอีก ID หนึ่งละคิด solution ไว้ล่วงหน้าแล้วว่าผมจะจบท่าไหนดีคลิปนี้นะฮะโอ้ในที่สุดจบท่านี้ได้นะครับ นะฮะ ก็นะครับ โอ้เดี๋ยวก่อนยังดูไม่เป็น มันยังไม่ให้ผลผลิตใช่ไหม <laughs> ผม ต้องขอไปด้วยนะเพื่อนนะคือว่าอย่างนี้ต้องอธิบายเพื่อนอย่างนี้นิดนึงนะครับน่าจะยังไม่ให้ผลผลิตนะยังไม่ให้ผลผลิตใช่ไหมดูอย่างนี้คือยังไม่ให้ผลผลิตนะเพราะมัน harvest ไม่ได้นะครับ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับเพราะช่วงนี้ Crypto Rock นะครับทำงานทุกวันเลยนะฮะยังไม่มีเวลาได้ work from home นะเพราะฉะนั้น ก็จะใช้เวลาในการเดินทางไปกลับ สถานที่ทำงานค่อนข้างนานนะครับมาถึงก็ไม่ค่อยได้ติดตามข่าวสารนะครับนี่เพิ่งจะไปถามไถ่มาจากเพื่อนๆนะเรื่องของฟาร์ม grasshopper นะครับใน Discord ของ Crypto Rock เองนะฮะว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงมันท่าไหนอะไรยังไงนะครับก็ได้ข้อมูลมานะครับในเบื้องต้นว่ามันจะมี limit ด้วยว่าเราเนี่ยจับ maximum ได้เท่านี้ตัวนะครับแล้วก็จะมีตัว grasshopper ที่เป็นทองคำใช่ไหม Golden grasshopper นะครับซึ่งสามารถนำไปขายคายนะครับได้ที่10 ลูมิเลยทีเดียว นะครับอ่ะนะครับก็ถือว่านี่ Crypto Rock ลงไปละล่วงหน้าเลยนะครับ1ตัวนะครับแล้วก็ ต้องรอให้เริ่มให้ผลผลิตนะครับถึงจะ harvest ได้อ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาคอยดูกันนะครับแล้วเนี่ยผมไอ้นี่ไม่ได้แล้วนะเพราะผมลงไป1ตัวแล้วอ๋อ add more ได้ป่ะ add more ได้ป่ะ ตอนนี้ยังได้อยู่นะสมมติว่าผมไปจับมาเพิ่มใช่ไหมลงไปเพิ่มเติมเข้าไปได้นะเติมเข้าไปได้มันยังไม่ได้แบบว่าถ้าเราจะ harvest นะครับ จะต้องเหมือนกับเก็บตัวเก่าแล้วมาลงตัวใหม่อะไรอย่างนี้นะ ตอนนี้ยัง add เพิ่มเข้าไปได้นะครับอ่ะโอเคครับ เพื่อนๆก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ในที่สุด Crypto Rock ก็จับ grasshopper ได้ 1 ตัวนะเพื่อนๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ ratio ที่สมเหตุสมผลนะ เพราะว่าความจริงเนี่ย การที่จะจับ 10%ใช่ไหมโอกาส 10%นะครับ โอกาส 10%เนี่ย ก็คือ 10 ตัวเพื่อนๆ น่าจะได้สัก 1 ตัว ประมาณนั้น แต่ทีนี้มันมีเลือกซ้ายเลือกขวาด้วยไงนะครับ มันก็อาจจะยิ่งยากขึ้นไปอีกนะครับประมาณนั้นประมาณนั้น แต่ในเมื่อซ้ายและขวามัน 10%ทั้งคู่ ความจริงมันคือ 15 บ้าง 10%บ้าง เออ ความจริงถูกละก็คือประมาณ 10 ตัวเพื่อนๆ ควรจะได้สัก 1 ตัวนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู buff กันนิดนึง เรามาดู buff กันนิดนึงไปดูฟาร์มก่อนไปดูฟาร์มนะครับว่าที่เขาขายนะมันจะอยู่ที่ K Cup Shop นะตอนนี้เขาเปลี่ยนละนะครับเป็น Building นะฮะ ยังมีขายอยู่นะครับอยู่ที่ 58 เท่าเดิมเลย ก่อนผมอัดคลิปก็คือ 58 นะ ตอนนี้ก็ยัง 58 นะครับ อยู่ที่ราคา 75 ครับนะฮะ คำนวณออกมาแล้วนะครับผมเมื่อวานนี้เจอคุณปอนไปถามคุณปอนคุณปอนลองคำนวณออกมาให้ผมคร่าวๆนะครับ ก็คือว่า ระยะเวลาคืนทุนจะอยู่ที่ประมาณ 180 วัน ประมาณ 180 วันนะหรือประมาณ 6 เดือนนะครับ แล้วหลังจาก 6 เดือนนั่นคือเพื่อนๆกำไรแล้วนะครับ คือกำไรแล้วนะฮะ อ่ะก็ถือว่าน่าสนระดับหนึ่งนะสำหรับคนที่มีเวลาเล่นนะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าต้องเป็นคนที่มีเวลาเล่น active player จริง ๆ นะครับ ก็ถือว่าเป็นฟาร์มที่น่าสนใจนะครับ แต่มันก็จะมี gap ที่ผมอยากให้เพื่อนๆคิดนิดนึงนะครับ นั่นคือ ฟาร์มขายไม่หมด พอฟาร์มขายไม่หมด สิ่งที่น่าคิดคืออะไรฮะ นั่นคือว่าราคาขายต่อนะครับ เพื่อนๆไม่มีโอกาสขายแพงกว่า 75 ครับฮะ นะครับ มันจะไม่เหมือนฟาร์มโรงหินโรงไม้เนาะเออที่มันขายหมดไง ถ้าเพื่อนไปขายต่อตอนเนี้ยคือราคาขายของเพื่อนๆเนี่ย ราคาเกินกว่าราคาตั้งต้นแน่นอน ใช่ไหมแต่ถ้าเพื่อนมันขายไม่หมดอย่างเงี้ยฟาร์มมันขายไม่หมดอย่างเงี้ยนะครับ ราคาขาย ที่เพื่อนๆจะขายต่อมือสองอ่ะมันไม่มีทางที่เพื่อนจะขายได้สูงกว่า 75 ถ้าตราบใดที่ฟาร์ม grasshopper ยังขายไม่หมดนะครับที่ 75 ครับตรงนี้นะยังไม่มีโอกาสที่เพื่อนๆจะขายที่ 80 90 นะครับยังไม่มีนะครับอ่ะโอเคเพื่อนๆทีนี้เรามาดู buff กันนิดนึงนะฮะ ตัว buff นะไปที่ shop ฮะนะครับแล้วก็ไปที่ utility นะอ่ะมาอธิบายนิดนึงนะครับมันมีทั้งหมด 4 buff ด้วยกันนะครับ ตัวนี้นะครับ storage box ก็คือว่า กรณีที่เพื่อนๆจับตัว grasshopper ได้ 1 ตัวนะครับ มันจะช่วยให้กลายเป็นว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถจับได้ 2 แทนฮะคือจับ 1 ตัวแต่เพื่อนๆได้มา2ฮะโอ้โหแปลว่าเบิ้ลเลยนะคูณ 2 ขึ้นมาเลยนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าตัว buff ตัวนี้จะไม่สามารถ ใช้งานได้กับที่มันเป็น Golden grasshopper นะครับ ใช้ได้กับตัว grasshopper ธรรมดาเท่านั้นนะฮะ ทีนี้นะครับ ในตัวเรื่องของ capacity เหมือนกัน นั่นคือจะช่วยเพิ่มฮะ จากที่เพื่อนๆนะครับ สามารถจับ maximum capacity ของ grasshopper ได้ที่ 60 นะครับ ในกรณีที่เก็บเอาไว้นะครับ คือสูงสุดเพื่อนๆจะไว้ได้ที่ 60 อ่ะ เออ คือหมายความว่าเก็บไว้เพื่อที่จะลงในฟาร์มนะฮะ จะเพิ่มเป็น 120 ครับ แปลว่าเพื่อนๆมีโอกาสในการที่จะได้return สูงกว่าเพื่อนๆละนะครับ เพราะเราลงมากกว่าเขาไง เราลงไปถึง 120 ตัวนะ แต่ก็ต้องจับให้ได้ 120 ด้วยเหมือนกัน แต่เพื่อนๆ ถ้ามี buff นี้นั่นคือเพื่อนๆจับแค่ 60 ตัวฮะ เพื่อนๆจะได้ 120 แล้วเพื่อนก็ลงไปเลย 120 ตัว นะครับ buff นี้นะ อยู่ที่ราคา 2 USDT นะครับ ถัดมาชื่อ buff ที่ชื่อว่า Bug Catcher นะฮะ ตัว Bug Catcher นะครับ จะช่วยเพิ่มอัตราความสำเร็จในการที่เพื่อนจะจับ Grasshopper ได้สำเร็จฮะ โดยเพิ่มโอกาสที่จะจับตัว Golden Grasshopper นะฮะ จาก 2%ไปเป็น 5%ครับ ในแต่ละครั้งนะ each time you successfully catch a grasshopper นะครับ increase the chance to get a golden grasshopper from 2% ถึง to 5%นั่นคือแปลว่า คือ grasshopper ที่เป็น golden เนี่ย มันคือการจับ grasshopper ตัวธรรมดานี่แหละครับ แต่พอจับได้สำเร็จเนี่ย โอกาสที่มันจะกลายเป็น golden grasshopper นั่นคือ 2%ฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีตัว bug catcher ตัวนี้จะเพิ่มจาก 2%เป็น 5%ครับ น่าสนใจทีเดียวนะฮะ ถัดมานะครับ นั่นคือตัว Handnet นะครับ ตัว Handnet นะฮะ ตัวนี้นะครับจะเพิ่มโอกาสความสำเร็จในการจับ grasshopper นะครับ จากที่ผม10% 15%นะครับ 20%เป็น 50-80%แปลว่าโอกาสที่เพื่อนจะจับ grasshopper ได้เนี่ย โอ้โห สูงขึ้นมาก ๆ เลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีตัว Handnet นะฮะ จะโอกาสที่ถ้าเพื่อนๆเจอ grasshopper เมื่อไหร่ มีโอกาสจับได้ 2 ครั้งเนี่ย น่าจะจับได้แล้ว 1 ตัวนะครับ อันสุดท้ายนั่นคือตัว pheromone perfume นั่นคือเหมือนแรงดึงดูดเนาะ เออ การดึงดูดนะฮะ ฟีโรโมนเขาอ่านว่าฟีโรโมนนะครับ เป็นฮอร์โมนนะ ทีนี้เนี่ยมันจะช่วยโอกาสในการที่จะเพิ่ม spawn rate ฮะจาก 7%นะ spawn rate 7%นะครับไปเป็น 30%เลยแปลว่าเพื่อนๆเข้า map นั้นเนี่ยโอ้ยโอกาสที่เพื่อนๆจะเจอนะครับตัว grasshopper เนี่ยเพิ่มไปเป็น 30%เลยนะ เข้า 3 map เพื่อนๆควรจะเจอตัว grasshopper สัก 1 ตัวแล้วแหละนะครับน่าสนใจทีเดียว ทีนี้เขามีราคาแบบแพ็คเหมารวมมาสินะฮะนั่นคือเพื่อนๆจ่าย 8 USDT นะครับต่ออาทิตย์นะครับเพื่อนๆจะได้ทุก buff เลยนะฮะทั้ง 4 buff เนี่ยนะครับได้หมดเลยนะครับเฉลี่ยตก buff ละ 2 USDT นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไปซื้อแยกนะ อันนี้ 3 USDT อันนี้ 3 USDT อันนี้ 2 USDT แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ 2 USDT ก็คือทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ที่ 6 7 8 9 10 10 USDT ซื้อแบบแพ็กเกจเหมารวมเหลืออยู่แค่ 8 USDT อ่ะเพื่อนๆที่เป็น Active Player ลองดูครับ ลองตัดสินใจดูนะนะครับ ถือว่าน่าสนใจในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับ Crypto Rock ก็ขอไลค์เป็นกำลังใจให้กับ Crypto Rock ด้วยนะครับ ในที่สุดก็จับตัว Grasshopper ตัวแรกนะครับ ของตนเองได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ